สั่งไก่ไปฝากป้าไหม
อิ่มแล้ว
ป้าหนูชอบกินไก่อันนี้ไหม
อิ่มแล้ว
เอาไปฝาก ป้าแอนป้าแจ๋วไหม
อิ่มแล้ว
เอาเดี๋ยวพ่อสั่งไปฝาก
หนูอิ่มแล้ว
ค่ะค่ะ
หนูอิ่มแล้ว
ค่ะ
งานนี้นะคะคุณผู้ชมกลายเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วค่ะสำหรับเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะที่ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ได้เดินทางไปรับน้องนาริตะนะคะเพื่อออกไปทานข้าวด้วยกันนั่นเองค่ะแต่ว่าใดๆนะคะงานนี้เนี่ยก็เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกจนได้เมื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะได้มีการพูดกับน้องนาริตะขณะที่กำลังรับประทานอาหารอยู่นั่นเองค่ะคุณผู้ชมโดยบอกว่าสั่งไก่ไปฝากป้าไหมป้าหนูเนี่ยชอบกินไก่อันนี้ไหมเอาไปฝากป้าแอนป้าแจ๋วไหมนะคะเดี๋ยวพ่อเนี่ยสั่งไปฝากโอ้โหงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชมเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
สั่งไก่ไปฝากป้าไหม
อิ่มแล้ว
ป้าหนูชอบกินไก่อันนี้ไหม
อิ่มแล้ว
เอาไปฝาก ป้าแอนป้าแจ๋วไหม
อิ่มแล้ว
เอาเดี๋ยวพ่อสั่งไปฝาก
หนูอิ่มแล้ว
ค่ะค่ะ
หนูอิ่มแล้ว
ค่ะ เอือบอลสั่งกับบานน้ำเอือบ
ช่วยจับหน่อย
เดี๋ยวกินครับกินหมดปากก่อนสิ สั่งไก่ไปฝากป้าด้วยป้าแจ๋วกับป้าแอน
ป้าแอนป้าไม่เคยกินไก่นะ
ป้าจะเอามากินไก่เกาหลีกับรอ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ป้าแอน ป้าแอน
สั่งไก่อย่าง แบบเนี้ยนะ แบบเผ็ดหนึ่งไม่เผ็ดหนึ่ง แล้วก็ให้มันมีข้าวอย่างนี้ด้วยสองเซตไปฝาก ป้าป้า ไปฝากคนท้อง
แต่คนท้องไปฝากคนป้าป้าเป็น
ทำไมซื้อได้ใช่ไหม
ป้าท้องป้าท้อง ป้าท้อง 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 ไปเร็ว
และหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนะคะก็เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตเนี่ยถึงกับเสียงแตกออกเป็นสองฝั่งเลยทีเดียวค่ะบางก็บอกนะคะว่าอะไรที่ผ่านมาเนี่ยให้ผ่านไปดีแล้วค่ะบางก็บอกว่าดีต่อใจนะคะ บางก็บอกค่ะว่าลูกตัวเองเนี่ยจะไม่สบายใจนะคะ บางก็บอกว่าคิดดีทำดีค่ะ อันนี้เนี่ยเราว่าน้องคิดดีทำถูกต้องแล้วค่ะ และนี่เลยค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะสำหรับทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ไลฟ์สดคู่กับลูกสาวอย่างน้องนาริตะนั่นเองค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ได้มีการพูดถึงป้าแจ๋วกับป้าแอนนะคะ โดยเจ้าตัวเนี่ยก็จะสั่งไก่นะคะไปฝากป้าแจ๋วกับป้าแอนอีกด้วยละค่ะคุณผู้ชม